สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เดือนแห่งความรัก จะมีดาวย้ายในหลาย ๆ ช่วงเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการขยับของดาวแล้วก็การพยากรณ์ไปพร้อม ๆ กันค่ะ ตำแหน่งของดาวที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ คือณปัจจุบันก่อนวันที่ 25 มกราคม นี่คือสภาวะที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่ค่ะ เราจะพูดแบบคร่าวๆสั้นๆนะคะ เน้นเรื่องที่เห็นเด่นชัด เนื่องจากเป็นช่วงรอยต่อของดาวค่ะ ก็เลยจะพูดให้ครอบคลุม จะได้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณเข้าไปอยู่ในภพอลิ เป็นบ้านของดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุไฟกัน ในขณะที่มีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานเข้ามากุมร่วมด้วย หลังปีใหม่มานี้คุณน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานนะคะ เป็นได้ทั้งคุณตั้งใจที่จะเปลี่ยนเอง หรือว่าถูกปรับเปลี่ยนจากองค์กรจากบริษัทที่คุณทำอยู่ บางท่านมีการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆควบคู่ไปกับงานประจำ แต่ก็มองว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการทำงานยังค่อนข้างเยอะนะคะ มีความกดดันจากสังคมการทำงาน การถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้าง การแบกรับภาระในเรื่องของการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มีเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปจัดการแก้ไข หรือไม่คุณก็ต้องทำงานที่อยู่ระหว่างความขัดแย้งของผู้อื่น อันเนื่องมาจากดาวศุกร์และก็ดาวเสาร์เขาเป็นคู่ศัตรูกันค่ะ ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือบริษัทที่คุณทำจะต้องติดต่อกับต่างประเทศ ช่วงนี้คุณน่าจะมีอะไรทำมากเป็นพิเศษนะคะ หรือไม่บางท่านกำลังรอข่าวสารบางอย่างจากสถานศึกษาหรือที่ทำงานในต่างแดน ท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัว อาจจะมีเรื่องจุกจิกที่คุณจะต้องแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ ดาวประจำตัวของคุณได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ คุณสามารถบริหารจัดการได้ทั้งหมดค่ะ เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ราบรื่นนัก ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ การเงินแล้วก็โชคลาภกันบ้างค่ะ ดาวพุธเดินเร็วนะคะ คุณมีรายได้เข้ามาไม่ขาดค่ะ มีการวางแผนทางการเงินบางอย่างที่คุณจะต้องใช้จ่ายในอนาคต โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานหรือคนในครอบครัว เกริ่นนำมาพอประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันว่าการขยับของดาวในเดือนกุมภาพันธ์ ว่าจะมีทิศทางอะไรที่เราควรจะรู้ล่วงหน้ากันก่อนได้บ้างค่ะ ดาวศุกร์ดาวพระเกตย้ายพร้อมกันวันที่ 25 มกราคม ดาวพุธย้ายวันที่ 5 กุมภาพันธ์เข้าไปอยู่ในภพอริ ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานเป็นอุจจาวิราชแล้วก็ปริวัติเกษตรคือการแลกเลือนกันระหว่างดาวอังคารดาวศุกร์และก็พระราหู ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็น่าจะเริ่มเบาบางลงแล้วนะคะในช่วงเวลานี้ คุณจะมีการติดต่อประสานงานมีเรื่องที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น ท่านใดที่รอข่าวสารความคืบหน้าอะไรก็แล้วแต่ค่ะจากแดนไกล นี่ก็น่าจะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้รับการติดต่อ รวมไปถึงท่านใดที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อมาด้วยเช่นกันค่ะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมก็จะมีทิศทางความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น มีการสนับสนุนส่งเสริมกันดีแล้วในเรื่องของการเงินนะคะที่คุณวางแผนเตรียมการไว้ก็น่าจะได้นำออกมาใช้ในจังหวะเวลานี้ บางท่านทำเรื่องซื้อรถซื้อบ้านหรือไม่ก็เป็นการปรับปรุงต่อเติมที่อยู่อาศัย มีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวและก็บุตรหลานค่ะ สำหรับการขยับของดาวชุดสุดท้ายในเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์เข้าไปกุมร่วมกับพระพฤหัสได้มาตรฐานเป็นอุดวันที่ 18 กุมภาพันธ์อยู่ในภพมรณะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 13 ดาวพุธย้ายวันที่ 22 เข้าไปอยู่ในภพปัตตนิ ด้วยอานุภาพของดาวเกษตรแล้วก็ดาวอุดนะคะที่อยู่ร่วมกันอยู่ในธาตุน้ำที่เป็นธาตุที่ส่งเสริม เรื่องที่ส่งเสริมก็เป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตายทุกรูปแบบค่ะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนักท่องเที่ยวบางท่านมีการสืบทอดงานบางอย่างจากคนในครอบครัว หรือไม่คุณก็อาจจะต้องพลัดพรากจากครอบครัวเดินทางไปทำงานที่ไกลๆนะคะ เป็นได้ทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ดาวอังคารในตำแหน่งนี้นอกจากจะเป็นราชาโชคแล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์โยกหน้าภพมรณะ มีการขยับขับเคลื่อนปรับเปลี่ยนแน่นอนค่ะในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่ดูจะเป็นปัญหาอุปสรรคก็ตรงที่ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธไปอยู่ในบ้านของพระราหูนี่แหละค่ะ การที่คุณจะต้องเข้าไปติดต่อหรือว่าไปอยู่ในสถานที่ที่เจ้าของบ้านเขาไม่เป็นมิตรกับคุณสักเท่าไหร่ พอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภการเงิน ระวังการถูกหลอกหรือว่าการโน้มน้าวโดยเอาเรื่องของผลประโยชน์มาบังหน้า คุณยังมีเกณฑ์ของการถูกหลอกถูกเอาเปรียบอยู่นะคะในจังหวะเวลานี้ สำหรับลัคนาราศีสิงห์นะคะคุณยังคงได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวเสาร์ค่ะ ดาวบาปเคราะห์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้การฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆอริศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความมานะพยายามไม่ใช่น้อยเช่นกันค่ะ ถ้าคุณมีหนี้สินคุณก็จะสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี หรือไม่คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นหนี้โดยเต็มใจเพื่อการซื้อรถซื้อบ้าน แต่มีข้อแม้แต่เพียงอย่างเดียวนะคะว่าทักษาจรของดาวเสาร์คุณต้องไม่เป็นกาลกินี และคุณก็ต้องไม่ลืมว่าช่วงนาทีทองของดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้อยู่ถึงวันที่ 1 มีนาคมค่ะ ดาวทุกดวงนะคะ จะให้ผลไปในทิศทางไหน เราต้องใช้ทักษะจรประกอบด้วย โดยเฉพาะดาวใหญ่ๆนะคะ ที่การโคจรของเขานาน อย่างดาวเสาร์นี่นะคะ เขาจะอยู่กับเราถึง2 ปีครึ่ง ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในชีวิตมากพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าทุกๆวันเกิดของเรานะคะ ทักษะจรจะเปลี่ยน ฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะได้รับทั้งอานิสงส์ที่ดีแล้วก็ร้ายจากดาว คนเกิดลัคนาราศีเดียวกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับผลสำเร็จหรือว่าผลร้ายเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเดือนแห่งความรัก ไม่ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นแบบไหนกันนะคะ รักตัวเองกันให้มากๆเป็นสิ่งแรกค่ะ และเมื่อใดที่คุณรักตัวเองมากพอ เดี๋ยวมันจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาหาคุณเอง ความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรเร่งรีบนะคะ ควรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อะไรที่มันเป็นธรรมชาติเรามักจะอยู่ได้ด้วยนานๆเสมอค่ะ สิ่งที่พวกคุณควรจะเร่งรีบคือการพัฒนาตัวคุณเอง ในสังคมของการแข่งขัน เราไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะ เราแข่งกับตัวเราเอง วันนี้เรามีอะไรดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง S.Sisters ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงวินาทีนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ